เธอเป็นอะไรไปถอนหายใจซะยาวเชียว
ก็ชีวิตฉันนะสิ มีแต่เรื่องเครียดๆพ่อติดเหล้าน้องติดเกม แม่ติดไพ่เงินเดือนก็ไม่ออก หมาตาย ยายป่วย ขายของเท่าไหร่ก็ไม่รวยสักที แถมยังมีหนี้ท่วมหัว เฮ้ยทำไมชีวิตฉันมันช่างมืดมนอย่างนี้
โถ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  อย่าเศร้าใจไปเลย ช่วงเวลาคริสต์มาส ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ ไปดูละครเวทีกันดีกว่า เพื่อชีวิตของเธอจะได้หายหม่นหมองมืดมนสักทียังไงล่ะ
อะไร ละครอะไร อะไรกันหรือเธอ
ก็นี่ไง คริสตจักรประทีปแห่งเชียงใหม่ เขาจัดงานคริสต์มาสในรูปแบบพิเศษสุด ละครเวทียิ่งใหญ่ประจำปี คริสต์มาส Light in the Dark แสงสว่างในความมืดมิด
จริงเหรอ แล้วงานเขามีเมื่อไหร่ล่ะ
สองวันสองรอบเท่านั้น รอบแรกวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เวลา หนึ่งทุ่มตรงณคริสตจักรประทีปแห่งเชียงใหม่ สถานนมัสการฮิมภูพิง อยู่หลังเทคโนตีนดอย และรอบที่สอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เวลา เก้าโมงครึ่ง ณคริสตจักรประทีปแห่งเชียงใหม่ สถานนมัสการสันทราย ซอยตลาดแม่ย่อยสันพระเนตรไงเธอ
แล้วถ้าฉันไปไม่ถูกล่ะเธอ
คลิกไปดูรายละเอียดได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไลท์ อิน เดอะ ดาร์ก สองพันสิบสอง หรือติดต่อสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม ศูนย์ หก เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด หก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม และ ศูนย์ แปด หก เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด งานนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ว้าวพลาดไม่ได้เลยใช่ปะ
ใช่แล้วไปด้วยกันนะเธอ
คริสตจักรประทีปแห่งเชียงใหม่ ขอเชิญทุกท่านร่วมชมละครเวทีคริสต์มาส Light in the Dark แสงสว่างในความมืดมิด เพียงสองรอบสองวันเท่านั้น เสาร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ คริสตจักรประทีปแห่งเชียงใหม่ สถานนมัสการภูพิงค์ และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ คริสตจักรประทีปแห่งเชียงใหม่ สถานนมัสการสันทราย สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม ศูนย์ หก เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด หก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หก เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด
คริสตจักรประทีปแห่งเชียงใหม่ ขอเชิญทุกท่านร่วมชมละครเวทีคริสต์มาส Light in the Dark แสงสว่างในความมืดมิด เพียงสองรอบสองวันเท่านั้น วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ คริสตจักรประทีปแห่งเชียงใหม่ สถานนมัสการภูพิง และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ คริสตจักรประทีปแห่งเชียงใหม่ สถานนมัสการสันทราย สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม ศูนย์ หก เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด หก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หก เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด
สวัสดีครับ พบกับข่าวสั้นขยันออนแอร์ในช่วงของเกาะติดขอบเวที และวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังมาเกาะติดขอบเวที ละครฟอร์มยักษ์ Light in the Dark แสงสว่างในความมืดมิด เรามารับฟังความรู้สึกของผู้มาชมรอบสื่อมวลชนด้วยกันครับ
ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ มันจะเป็นปรากฏการณ์เทียบไม่ได้กับวันแรงเงาแห่งชาติเลยจริงๆค่ะ ดิฉันเชื่อเช่นนั้นจริงๆ อยากให้ทุกคนได้มาดูกันนะคะ
ดีอะคือแบบมันดีจริงๆนะคืออยากให้สังคมน่ะได้เสพละครอะไรดีๆแบบนี้กันเยอะๆอะ
จบข่าวสั้นขยันออนแอร์ สวัสดีครับ พบกับข่าวสั้นขยันออนแอร์ในช่วงของเกาะติดขอบเวที และวันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังมาเกาะติดขอบเวที ละครฟอร์มยักษ์ Light in the Dark แสงสว่างในความมืดมิด เรามารับฟังบรรยากาศการซ้อมด้วยกันครับ
ไม่นะไม่นะ ไม่ไม่ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
คุณแม่ตบหนู หนูไม่เคยมีคุณค่าในสายตาของคุณแม่เลย
จำได้ไหม แกจำฉันคนนี้ได้ไหม
ถ้าความตายมันเป็นความจริงของชีวิต ทำไมเราต้องกลัวมันด้วยล่ะ
จบข่าวสั้นขยันออนแอร์